ตนนี้เราอยู่กับอาจารย์แพทย์ถังสุชันขบุดนะคะอาจารย์เป็นศัลยแพทย์ผู้ชี่ยวชาญนการผ่าตัดมากกว่า40ปีถือว่านายาวนานมากเลยนะคะอาจารย์พื้นที่สีเขียวที่อาจารย์เนี่ยมีปฏิทานบ้านใจเพื่อจะมาช่วยผู้ป่วยที่ผ่าตัดมะเร็งรวมถึงญาติผู้ป่วยและบุคลากรภายในโรงพยาบาลน,นะคะประโยชน์นะคะอาจารย์ที่อันนี้หญิงบรีเสิร์ชมา ก็สิ่งที่เรามาพูดในมีงานวิจัยลองหลับแล้วหญิงก็ได้ข้อสรุปประโยชน์ของพื้นที่สีเขียวต่อผู้ป่วยมะเร็งอนะ่ะมาอยู่5ข้อเลยค่ะอาจารย์ข้อที่1คือลดความเครียดและวิตกกัาวลมันช่วยในเรื่องของทางการแพทย์ยังไงคะอาจารย์ครับคือผู้ป่วยมะเร็งนะครับหรือผู้ป่วยหนะักทุกๆนนะคนมักจะประสบกับ ความเครียดนะครับซึ่งจากการวิจัยวินิจฉัยและก็จากวิจัยผลข้างเคียงของการรักษาคือคนไข้เนี่ยก็จะกลัวจากความเครียดจากการวินิจฉัยของหมอและผลข้างเคียงของการรักษาและความไม่แน่นอนของอนาคตในการรักษานะครับธรรมชาติเนี่ยช่วยทําให้รู้สึกสงบผ่อนคลายลดการหลัง่งฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของพื้นที่สีเขียวต่อผู้ป่วยมะเร็งหรือผู้ป่วยหนัก ก็คือลดความเครียดลดความวิตกกังวลลงครับก็เป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวในเรื่องจิตใจนะครับอันนี้จริงๆเลยนะคะอาจารย์เวลาที่ส่วนตัวเนี่ยบางครั้งเรารู้สึกเครียดแล้วเราออกไปเดินสวนสาธารณะไปเจอต้นไม้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายแล้วรู้สึกดีขึ้นครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีมากของสวนย์ผ่าตัดของเราะะเลยค่ะเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของโรงพยาบาลของเราเนี่ย เป็นส่วนสีเขียวเพื่อช่วยบำบัดผู้ป่วยที่มาผ่าตัดมาเรยนรวมถึงหญ้ารวมกับุคลากรด้วยนะคะ